สวัสดีค่ะ มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง ซี วี ดอท มี ค่ะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับสีมงคลวันนี้ค่ะ จะเป็นสีดำสีชมพูแล้วก็สีเขียว ที่จะเสริมในเรื่องของงานนะคะ โดยเฉพาะการติดต่องานการปรับปรุงการจัดระเบียบ หรือแม้กระทั่งการขยายกิจการ ส่วนสีขาวสีเหลืองสีม่วงค่ะจะเน้นในเรื่องของการเงินค่ะ เน้นในเรื่องของโชคลาภนะคะ รวมถึงการต่อรองผลประโยชน์และการกู้ยืม อัญมณีและเครื่องประดับนำโชควันนี้จะเป็นทองคำนะคะ หรืออาจจะใช้เครื่องประดับที่เป็นสีทองก็ได้ เข็มกลัดเพชร แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ เป็นหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อบ้านแหลม แล้วก็พระนารายณ์สำหรับคนที่เกิดในเดือนมิถุนายนค่ะ ถ้าจะทำบุญวันเกิดในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะเป็นการสมทบทุนการศึกษาค่ะ อาจจะให้ทุนการศึกษาเด็กพระภิกษุสงฆ์สามเณรก็ได้ การทำหนังสือสวดมนต์ค่ะ หรือแม้กระทั่งการถวายสังฆทานนะคะ ก็ควรที่จะมีสมุดปากกาดินสอไว้ด้วยเช่นกันค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะจะเป็นอานิสงส์ให้เราเนี่ยพบกับสิ่งดีๆของชีวิต แล้วในเรื่องของอาหารที่จะใส่บาตรก็ดีนะคะ เลี้ยงพระหรือแม้กระทั่งการถวายสังฆทาน ก็ขอให้มีอาหารประเภทปลานะคะ เพื่อที่จะเสริมในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ให้กับตัวท่านตลอดปีเลยทีเดียว มาถึงช่วงเมื่อวานค่ะว่าเราวางตัวเลขไว้เป็นอย่างไรบ้างในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ ห้าสองหนึ่ง แล้วก็ เก้าเจ็ด รอบนี้นะตัวเน้นเลขเก้าค่ะ เข้ามาในหลักสิบล่างแล้วก็ในชุดวินมีทั้งเลขเก้าแล้วก็เลขเจ็ดสำหรับในช่วงเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ เก้าเจ็ดเก้า แล้วก็ แปดสอง รอบนี้นะคะ ตัวเน้นเลขเก้าค่ะ มาทั้งหลักร้อยบนแล้วก็หลักหน่วยบนเลยทีเดียว แล้วก็ชุดวินค่ะ มีเลข แปดสอง นะคะ ซึ่งออกสองตัวล่าง และในชุดจับคู่ค่ะ ยังมี เก้าเจ็ด อันนี้เป็นตัวกลับของสองตัวบนนะคะส่วนในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ หนึ่งสองสี่ แล้วก็ แปดห้า รอบนี้ตัวเน้นเลขสี่ค่ะ เข้ามาในหลักหน่วยบนค่ะ ชุดวินนะคะ มาครบเลยค่ะ ทั้งสามตัวก็คือทั้งเลขหนึ่ง เลขสอง แล้วก็เลขสี่นะคะ ก็ได้ทั้งสามตัวบนนะคะ แล้วก็ได้ทั้งสองตัวบนด้วยเช่นกัน มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในช่วงเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะมีเลขหนึ่งเลขสามเลขศูนย์เลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเน้นไปที่เลขหนึ่งกับเลขสามสำหรับชุดจับคู่ค่ะ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า สองสาม สี่สาม ห้าสาม แล้วก็เก้าสาม แล้วในช่วงเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น ค่ะ ชุดวินเลขที่วางไว้ให้คือเลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าเลขสามเลขห้าเน้นไปที่เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดสำหรับชุดจับคู่ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งศูนย์ สองเจ็ด สี่เจ็ด หกเจ็ด แล้วก็ศูนย์เจ็ด แล้วในช่วงเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น.ค่ะชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขแปดเลขสามเลขเจ็ดเลขหนึ่งเลขห้าเลขสี่เน้นไว้ที่เลขแปดกับเลขสามแล้วในชุดจับคู่ แปดศูนย์ แปดสอง แปดหก แปดเก้า ศูนย์สาม สองสาม หกสาม แล้วก็เก้าสามนะคะนี้เป็นทั้งสามช่วงเวลาของวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายนคือวันนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะรับทรัพย์รับโชคอย่าลืมแบ่งปันเงินเล็กๆน้อยๆไว้สำหรับการทำบุญการให้ทานกับคนที่เขาด้อยกว่าเรานะคะจะเป็นอานิสงส์ให้ทุกท่านนะคะมีในเรื่องของโชคลาภอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวว่างๆนะคะไปไถ่ชีวิตสัตว์บ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นโคกระบือก็ดีหรือแม้กระทั่งปล่อยปลาหน้าเขียงอันนี้จะเป็นอานิสงส์อีกอันหนึ่งนะคะอาจารย์รักขอฝากเอออีกรายการหนึ่งไว้นะคะก็คือรายการรักเลขเด็ดนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการวิเคราะห์ตัวเลขนะคะในงวดของ สิบหก มิถุนายนนี้นะคะว่าเลขที่เอ่อจะมีมาเป็นอย่างไรบ้างและนอกจากนี้ยังมีการพยากรณ์ในดวงของแต่ละวันด้วยเช่นกันนะคะว่าดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไรบ้างอย่าลืมนะคะกดเข้าไปดูในรายการรักเลขเด็ดดูให้จบนะคะเพราะในตอนท้ายจะมีตารางของทักษะพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์วันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆรับทรัพย์รับโชคสวัสดีค่ะ